หายไปไหนแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ลาจากหน้าดิฉันไป ไม่เห็นแล้ว เม็ดใหญ่มาก ใครที่มีปัญหา เนี่ยค่ะ สิวใต้คางแบบนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะนะคะ นี่นะคะ เขาหายไปหมดแล้ว เจ๊มาบอก สำหรับใครที่เป็นสิวแบบนี้นะคะ ตอนนี้มีเม็ดนึง นะคะ ก็ยังมีร่องรอยอยู่นะคะ แต่บอกได้เลยว่าดูใต้คาง หายไปหมดแล้ว เราก็ไม่อยากสตอเนาะเอาพูดเรื่องจริง นะคะ พูดเรื่องจริง ตอนนี้มีเม็ดหนึ่ง สิวสาว นะคะ นอกนั้น โอ้โห แต่ตรงนี้ชอบมากเลย เขาหายไปจริงๆนะคะ จากที่เจ๊ไก่ใช้คู่นี้ค่ะ โดรน เลือดมังกร X50 เชื่อก็ใช้ ไม่เชื่อก็ไม่ต้องใช้ อยากให้ลองค่ะ คู่นี้โปรเมษาหน้าใสค่ะ 1,380 นะคะ ได้ไปคู่หนึ่งเลยนะคะ เจ๊ไก่มาบอก เพราะว่าเป็นเองเข้าใจถึงคนที่เป็นสิวแบบนี้นะคะ เนี่ยดู สิวใต้คาง ดู ไม่มี ดู ใต้คาง โอเคไหมคะ?